สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เล็กจะมา เอาหน่อไม้นะคะจะมาถ่ายให้ดูด้วย หน่อไม้เยอะมากเลยค่ะแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็เก็บไปแล้วนะคะเรื่อยๆออกหน่อใหม่ เราใส่ปุ๋ยด้วยนะคะใส่ปุ๋ยน้ำหมักปุ๋ยคอกนะคะเดี๋ยวพาดู นะคะ อันนี้ปลูกไว้ที่บ้านนะคะดูมีหน่อเล็กๆขึ้นมาตรงนี้ด้วย เนาะหน่อนี้เราจะยังไม่เอานะคะ นี่ จะเอาไปต้มสดเลยพอดีว่าก่อไฟเตาถ่านไว้เรียบร้อยต้องต้มสดนะคะแล้วมันจะอร่อยมันจะหวานอันนี้หน่อไม้เลี้ยง นะคะปลูกไว้ใช้ไผ่ด้วยดูค่ะ แล้วก็เอาไม่ทันนะคะเนี่ยข้างๆมันสูงมากเลย ว่าจะมาเอามันโตไวมากเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเล็กจะ ใช้มีด ในการฟันออก นี่ค่ะ เอาแบบ ต่ำๆเลยเนาะ นี่ค่ะเดี๋ยวเราไปสับนะคะให้ต้มให้มันพอดีหม้อเนาะ เนี่ยสวยมากเลยมาดูทางนี้นี่นี่ตรงนี้ก็มีค่ะ ดูดูดีๆแบบเยอะมากเลย เดี๋ยวนะคะ ต้องดูดีๆนะกลัวตัวยาวๆเหมือนกัน โอ้อันนี้เอาค่อนข้างยากนะคะที่จริงต้องใช้เสียม เนาะ ใช้เสียมค่ะ ใช้เสียมเอามาเซาะเนาะเดี๋ยวไปดูอัน ที่ใหม่อันนี้ด้วยค่ะนี่หน่อเล็กๆเนาะ นี่ ต้มค่ะจะได้หวานๆเดี๋ยวพาไปดูทางโน้นด้วย อยู่ในนั้นก็มีนะคะถ้าค้นดูดีๆอ่ะ ปลูกไว้กินง่ายๆนี่ก็จะเอาค่ะเดี๋ยวขอฟันก่อน เลือกอันที่มันอ่อนๆเนาะ ว่าต้องเอาออก จะเกิดตรงนี้ไม่ได้ โอ้ นี่แก่แล้ว แป๊บเดียวค่ะโตไวมาก มาทางนี้ อย่าลืมไปปลูกนะคะ นี่ นี่ก็ใช่ อันนี้ปล่อย ปล่อยไว้ดีกว่า นี่ค่ะ สองหน่อนี้สวยมาก ไผ่เลี้ยงค่ะ อ่อนๆ สดๆ อร่อยมาก ตรงนี้ด้วยค่ะ นี่ โอเค อย่าลืมไปปลูกนะคะ ปลูกจากกิ่งก็ได้เนาะ แล้วก็จากลำนะคะ มันจะมีกิ่งเล็กๆ นี้ ไผ่ค่ะ เนี่ยสวย ปลูกไว้ใช้นะคะ โอเค มาถ่ายให้ดูนะคะ ลำนี้เล็กจะเก็บไว้เนาะ วิธีการดูแลก็ ทำให้มีหน่อเนี่ยก็ใช้ ปุ๋ย หมักนะคะ คือน้ำหมักต่างๆเนี่ยเอามาลดรอบๆนะคะ มันจะเกิดหน่อให้กินแบบดีมาก ถ้าเกิดเราไม่บำรุงอ่ะ มันไม่มีหน่อเยอะนะคะท่านผู้ชม เนาะ แล้วหน่อมันก็จะโตไวทันกิน ได้หลายหน่อเลยวันนี้ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้เล็กด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ